ขนุนต้นเตี้ยลูกดกทุกคนมันแชร์กันครับนี่คือขนุนที่ล้มจากลมพายุนะหรือเป็นการทรงโน้มที่เราเวลาลมพายุล้มแล้วเนี่ยเราไม่ต้องรีบยกขึ้นนะขนุนต้นเล็กนะต้นเล็กๆนะถ้ารากไม่ขาดเราไม่ต้องยกห้ามมันยกขึ้นเราปล่อยไว้เขาทรงตัวเนี้ยสุดท้ายขนุนที่มันล้มนะทุกคนมันล้มต้นสมบูรณ์แล้วมันก็จะกลายเป็นขนุนต้นเตี้ยลูกดกหรือว่าการเอียงต้นการโน้มต้นทุกคนมาดูลูกใกล้ๆนะฮะนี่ทุกคนพามาแชร์กันเผื่อว่าเป็นแรงบันดาลใจกันนะนี่ ตอนแรกก็เสียใจนะมันล้มมาเสียใจมากเลยว่ามันขนุนมันล้มแต่ว่าสุดท้ายสิ่งที่ตามมาทุกคนนี่คือนี่ลูกดกแบบเต็มต้นเลยนี่เห็นไหม เนี่ยดูดินี่ คือตอนแรกโอ้โหมันโดนลมพายุไปมันล้มไงเราก็เออเสียดายปลูกมาตั้งนานนะแต่ว่าทุกคนไม่ต้องเสียใจนี่ก็มาแชร์ให้เห็นแล้วว่ามันสามารถที่จะ ถ้ามันล้มแล้วเราไม่ต้องรีบยกเราปล่อยให้เขานอนอยู่กับพื้นแบบนี้เดี๋ยวยอดเขาจะตั้งขึ้นมาตั้งขึ้นมาเสร็จเขาจะเป็นกิ่งกระโดงแบบนี้แล้วเราค่อยมาแต่งลูกเนี้ยอันเนี้ย ถามว่ามันดกขนาดนี้เราเอาไว้ไหมเราไม่เอาไว้ทุกคนเราต้องตัดออกนะเพราะว่า เราต้องการที่จะเลี้ยงกิ่งกระโดงให้ต้นหลักเนี่ยให้มันขึ้นเป็นต้นก่อนในพันเนี้ยถ้าเกิดเราไว้เลยยอดมันจะไม่ไปยอดมันจะชะงักยอดมันจะหยุดแต่พันนี้เราก็ต้องแต่งออกมันก็เสียดายแต่ว่าเราก็ต้องการกินนะต้องการกินยาวๆกันไปเราก็ต้องแต่งลูกคนนี้เนี่ยออกแต่งออกเลยเนี่ยทุกคนดูดิมันดกขนาดเนี้ย เนี่ยดูดิเนี่ย ดูดิ นี่ ดกมากครับ ไอ้ต้นที่ปกตินะไอ้ต้นที่ปกติกับต้นที่ไม่ต้นที่ปกติไม่ดกขนาดนี้นะแต่ไอ้ต้นที่ล้มๆเนี่ยดกมาก ก็มาแชร์กันนะเพื่อเป็นแรงบันดาลใจ อืม นี่ ทุกคนดูดิ เนี่ย ขนุนดูดิ โอ้โหนี่ดก ก็มาแชร์ว่าถ้าเราทำขนุนหรือการดัดการโน้มทำทรงเตี้ยเนี่ยมันอยู่ที่การโน้มนะขนุนของเราก็จะดกสะใจได้เลยแล้วไม่ต้องไปกังวลใจเรื่องที่ว่าเวลาพายุพัดมาขนุนล้มอ่ะล้มเอ็นมันเนี้ยไม่ต้องไปเสียใจมันปล่อยมันไว้แบบนั้น และให้ยอดมันเด้งขึ้นมาถ้ารากไม่ขาดนะในมันมีสองกรณีในกรณีต้นเล็กต้นใหญ่ถ้าต้นเล็กเราปล่อยไว้แบบนี้เลยเดี๋ยวมันก็เด้งขึ้นมาแล้วมันก็จะออกลูกดกสะใจแบบนี้เลยลองทำดูแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ